ถ้าอยากให้หนูแล้วเลยเจ้าก็มาซอย แต่บ่ต้องแฉลง
มื้อนี้มานั่งคุ้มครับมานั่งคุ้มคนเฮ็ดงาน วันนี้มาคุ้มงานครับเอาเร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วแม่ เฮ็ดเล่นอยู่หั่นล่ะบ่ได้เลิกง่ายเด้ วันนี้มานั่งคุมครับ มานั่งคุมคนงานสี่คนครับ วันนี้ วันนี้ผมมาเป็นลานจังครับไม่ใช่พันจังนี่เป็นลานจัง คุมคนงานเด็ดใบข้าวโพดพี่น้อง เร็ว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  ผู้ใดฮอด ผู้ใดฮอดพุ่นก่อนได้กินเบียร์ก่อนตั้งเบียร์ไว้พุ่นน่ะ เอาชูนิ้วน้อย ชูนิ้วน้อย เป็นตะมวนเนาะมวนอยู่ครับเด็ดใบข้าวโพดมวนอยู่ครับ มวนอยู่ครับมวนอยู่ครับ หมูเขาเบิ่งเขาก็ถามไม่ใช่ละ เร็ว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 ผู้ใดซ่าถึกแส่ตีเด้อ ผู้ใดซ่าผู้ใดเห็นกินเบียร์ได้เบียร์อยู่หัวร่องพุ่น วันนี้ผมเป็นเจ้าของไร่เองครับเจ้าของเขาไม่มาผมเป็นเองเลย เจ้าของไม่มาคุมมาคุมเองเลยครับ เจ้าของเพิ่นบ่มาเด้เป็นหัวหน้าเองเลยเป็นลานจังเลย บ่มีดอกพันจังอยู่นี่มีแต่ลานจัง ไปรีไปรีแฮ สำนีเขาก็จ้างเนาะเงืดหลาย ผู้ใดได้ค่าแรงมาแบ่งกันเด้อมื้อนี้ค่าถ่ายรูปให้ รับอยู่จ้ารับคนงาน ผู้หญิงวันละเก้าหมื่นวอนครับ มีค่าข้าวสารข้าวสารบ่ต้องซื้อครับมีข้าวสารให้ สิ้นเดือนมีหมูมีหมูให้เดือนละโตครับ ทุกสิ้นเดือนมีหมูให้เดือนละตัวข้าวสารไม่ต้องซื้อค่าห้อง หัวละหนึ่งแสนวอนครับ ค่าแรงผู้หญิงวันละเก้าหมื่นครับเก้าหมื่นวอน ไปรีแฮไปรีแฮ บ่จ่ายค่าแรงนี่ผู้ใดซ่ามื้อนี้ ม่วนบ่ ก็ได้จังได นี่นะ ใส่อันนั้นว่ายอดอ่อนมันเอาไปแกงได้ว่าซั่น เพิ่นเอาไปแกงได้เด้ เอาไปแกงได้ เพิ่นเอาไปแกงได้เด้
เราเอาลำโพงมากเลย
ได้คะแนนนะมูเด้เนี่ยมาเฮ็ดคือกันเด้เนี่ยอย่าว่าเด้เนี่ย สี่สี่คนหารให้เด้อ
ลอยบอน
คิดยาแบบใดแบบนั้น เออคนนี้เร็วกว่ามูเว้ยไวเหมือนลิงเลย เดี๋ยวให้ทิปสองร้อยวอน ไวกว่ามูได้นี่เป็นลิงเลย ก็สิว่าบ่มีเวียกมานั่งถ่ายรูปได้ไหม วันนี้วันหยุดครับไม่ได้ทำงานครับ
เมียหาเลี้ยง
ไม่หาเรื่อง ก็ผู้หญิงกินไว้ก่อน รับคนงานเพิ่มนะจ๊ะผู้หญิงเก้าหมื่นวอนผู้ชายหนึ่งแสนวอน มาเด้อพิกัดโพซอง สาวโสดก็รับครับ ทั้งนี้ก็โสดเมียติด อากาศดีไว้ทางนี้ไหม โอ้วิวงามว่ะ